HTC ครับเป็นการกลับมาในรอบ 8 ปี ที่ผมได้คุยกับพี่แกะ แล้วแบบเฮ้ย มันเป็นมือถือที่แบบคุ้มมากด้วยสเปคที่ ค่อนข้างดี ในราคา
หนึ่งสองสาม ครับหนึ่งสาม โอเคครับ หนึ่งสองสาม โอเค
ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ขอเรียนเชิญ ดรแก่คุณฐาคณิตพรทองประเสริฐ ประธานกรรมการบริษัทค่ะขึ้นกล่าวต้อนรับนะคะและแนะนำบริษัทขอเสียงปรบมือให้ท่านด้วยค่ะ
กราบสวัสดีนะครับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับแล้วก็ พี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ผมตื่นเต้นอีกวันหนึ่งนะครับเมื่อคืนก็นอน นอนน้อยแต่นอน นะครับก็ตื่นเต้นนะครับว่าผมจะได้กลับมา ขาย HTC ครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าแบรนด์ HTC เนี่ยมันก็มีความสำคัญนะครับคน ยุคสมัยก่อนเนี่ยก็จะเคยขาย HTC มานะครับแล้วก็จะรู้ถึงความที่มัน ทันสมัย นะครับแล้วก็ใช้งานได้ทนทานนะครับต้องบอกว่าเมื่อยุคก่อนๆเนี่ย8 ปีอัพขึ้นไปเนี่ย คนที่มาใช้ HTC เนี่ยจะรู้ถึงความว้าวของมัน รู้ถึงความที่มันเป็นสมาร์ทโฟนที่มีคุณภาพนะครับแล้วก็เจ๋งนะครับอันแรกคืออะไรอันแรกคือราคาโดนใจในกลุ่มสินค้าเดียวกัน ต้องบอกว่า HTC ก็เหมือนสมาร์ทโฟนทุกยี่ห้อนะครับมันจะมีตั้งแต่สตาร์ทอัพตั้งแต่ 2,990 บาทจนถึงตัวของเขา top สุดของคุณหมื่นกว่าบาทนะครับอย่าเอาสเปคตัว 2,990 บาทของผมแล้วไปเทียบกับตัว 5-6 พัน ไม่ได้ผมเห็นคุณบี้ออก YouTube แล้วนะมาคอมเมนต์ผมก็งงๆเอาก็ราคาแบบนี้มันก็ เราเจ๋งที่สุดแล้วเดี๋ยวบอกให้คุณต้องเอาราคาเอาสเปคไปคุณต้องมาเทียบกับราคาของผมในรุ่นที่สเปคเท่าเทียมกัน ผมวางราคาเนี่ยผม กลยุทธ์การวางราคาเนี่ยผมทำงานมา 26 ปีในวงการโทรศัพท์มือถืออยู่แล้วงั้นผมวางราคาคือไม่ใช่ต่ำที่สุดเมื่อวางต่ำที่สุดมันไม่ใช่แต่ไม่ใช่ราคาสูงที่สุดก็ไม่ใช่กลางๆแต่ ในกลุ่มเดียวกันเราเจ๋งสุด
รุ่น E4 Plus นะคะ E5 สีดำค่ะ E4 Plus เรามาโชว์เป็นสีฟ้านะคะ มาด้วยกัน 2 สีเช่นเดียวกันค่ะ สีดำแล้วก็สี blue นะคะ ไปดูที่สเปคกันดีกว่า หน้าจอ 6.75 6.74 นิ้วค่ะ โทษที หน้าจอเท่ากันค่ะ เป็น Water Drop นะคะ ตัวนี้เป็นจอ In-Cell 90 Hz ค่ะ frame rate เล่นไหลลื่นไม่กระตุกนะคะ มาด้วย G57 นะคะ CPU แบตเตอรี่ 5,000 เช่นเดียวกันค่ะ โอ้โห สเปคขนาดนี้แล้ว เราไปดูราคากันดีกว่า ราคาขายปลีกอยู่ที่ เพียงแค่ 3,599 บาทเท่านั้นเองค่ะ
เหตุผลจริงๆที่ผม รับ HTC มาเพื่อที่จะ มาบอกต่อให้กับแฟนๆ เพราะว่าคอนเซ็ปต์เขาค่อนข้างดีมากคือเป็นมือถือเพื่อคุณ นะครับ เป็นมือถือเพื่อใช้เพื่อผู้ใช้เหมือนกับผมครับ ผมมีคอนเซ็ปต์ในการทำคอนเทนต์ ในการทำงานของผมคือรู้ไหมเวลาเพื่อนๆยิ้ม ผมโคตรมีความสุขเลย ผมพยายามที่จะทำคอนเทนต์ออกมาเพื่อให้คนดูผมมีความสุข ได้มีความสนุกกับการได้ดูคอนเทนต์เช่นเดียวกันครับ เวลาที่ผมจะ โฆษณาหรือทำ โปรโมท สิ่งสิ่งหนึ่ง product สิ่งหนึ่งให้กับคนดู สิ่งนั้นครับต้องเป็นสิ่งที่มีประโยชน์ แล้วก็คุ้มค่าสำหรับแฟนคลับหรือคนดูของผม HTC ครับเป็นการกลับมาในรอบ 8 ปี ที่ผมได้คุยกับพี่แกะ แล้วแบบเฮ้ย มันเป็นมือถือที่แบบคุ้มมากด้วยสเปคที่ ค่อนข้างดี ในราคาที่ถูก ถ้าเทียบรุ่นกันนะ ถูกและดีกว่าเจ้าหลายๆเจ้าในตลาดด้วยความที่ HTC มีชื่อเสียงในอดีตก่อนหน้านี้แล้ว
ค่ะ
แล้วการกลับมาในครั้งนี้ครับ ผมก็มีโอกาสได้ใช้ได้ลองใช้แล้วนะครับ
ค่ะ
แล้วก็รวมไปถึงโครงสร้างของราคา
อืม
ทั้งหมด ผมมองว่ามันค่อนข้างที่จะ perfect ที่จะบอกต่อให้กับคนใกล้ตัวนะ
ค่ะ
เอาคนใกล้ตัวหมายถึงว่าพ่อแม่ผมหรือเพื่อนๆผมนะครับ เฮ้ยอยากให้ลองใช้
อ่าฮะ
แล้วรวมต่อไปถึงแฟนคลับผม
ค่ะ
นะที่มีหลากหลายกลุ่มช่วงอายุนะครับ ผมว่าเฮ้ยเขาเหมาะนะครับ แล้วก็ในราคาที่คุ้มมากๆ
อืม
ตอนนี้เพลงออกมา3 สัปดาห์ก็
ค่ะ
จะล้านวิวแล้วฮะ
ว้า
ขอบคุณ HTC ด้วยครับ
ว
เข้ามาแล้วก็ ผมก็ไม่เคยทำช่อง YouTube หรอกครับ ก็เพิ่งทำได้ไม่ถึงปี ตอนนี้ก็ ยอดเท่าไหร่แล้วนะคนติดตามนะฮะ
ยอดติดตามค่ะ follower
จะ300,000 คนแล้วฮะ
โอ้โหถือว่ารวดเร็วมากค่ะพี่เมย์ค่ะนะคะขอเสียงปรบมือให้กับพี่เมย์ดูโอเมย์ด้วยนะคะ
ขอบคุณครับ
นี่เราใช้งานจริงนะ นะคะใช้งานจริงได้ใช้งานของเราแล้วด้วยแล้วก็ต้องขอขอบคุณทาง HTC ด้วยนะคะที่เป็นสปอนเซอร์ให้กับเพลงดัชนีแสงไลทุกคนอย่าลืมไป วิวนะคะเพิ่มยอดวิวให้กับพี่เมย์กันด้วยนะคะ
ผมเล่าย้อนอดีตให้ทุกท่านได้ทราบนะฮะบางท่านอาจจะเป็นเด็กวัยรุ่นอาจจะเพิ่งมาเจอ HTC ในวันนี้
ค่ะ คือเป็น เจนค่ะเจนรุ่นใหม่
เป็นเจนใหม่ๆนะครับจริงๆแล้ว HTC เนี่ยเป็นแบรนด์เก่าแก่มาก
ค่ะ
นะซึ่งมีประสบการณ์พอเก่าแก่มากๆเนี่ยเขาจะมีประสบการณ์ในการทำสมาร์ทโฟนมากๆในวงการสมาร์ทโฟนเนี่ยตอนที่เราเริ่มเปลี่ยนมาเป็นจากโทรศัพท์ปุ่มกดมาเป็นสมาร์ทโฟนเนี่ยนะฮะ HTC เนี่ยคือเจ้าแรกๆเลย ที่ทำระบบปฏิบัติการ Android นะครับในยุคนั้นเนี่ยเขาจะเรียกว่า Google Phone ที่เรียกว่า Nexus One นะครับเป็น Android เครื่องแรกรุ่นแรกของโลกนี้เลย ซึ่งถ้าหันด้านหลังของ Nexus One นะครับตรงข้างล่างเนี่ยตรงด้านล่างของฝาหลังเราเนี่ยจะมีโลโก้ HTC
อืม
HTC เป็นคนผลิตให้กับ Google Nexus One เพราะฉะนั้น Android the first เลยนะฮะคือ HTC นะฮะแบรนด์เขาเก่าแก่มากๆแล้วยุคสมัยที่ผมเริ่มทำแบรนด์ไทเทคกับน้องหนุ่ยเนี่ย
ค่ะ
นะฮะเราก็เริ่มทำคอนเทนต์เรื่องไอทีเรื่องคอมพิวเตอร์เรื่องสมาร์ทโฟนเนี่ยนะฮะ HTC ก็เป็นแบรนด์แรกๆเลยที่เข้ามาทำตลาดในเมืองไทยแล้วสร้างชื่อเสียงในระดับโลกเนี่ยนะครับเป็นแบรนด์ยักษ์ใหญ่เลยนะฮะเพียงแต่ว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งเนี่ย ในประเทศไทยเนี่ยนะครับก็ห่างหายจากการทำตลาดแบรนด์ HTC ก็เลยหายไป ประมาณ 7-8 ปีได้นะครับพี่แก่ครับ ครับผมแต่ คนไทยบางคนยังไม่ทราบบางคนอาจจะคิดว่าอู้ HTC นี่เลิกทำไปแล้วใช่ไหมฮะผมเนี่ยเดินทางไป งานงานหนึ่งในประเทศไต้หวันนะครับทุกปีเลยนะฮะชื่องาน
ค่ะ
Computex Computex เนี่ยก็จะจัดอยู่ที่ไต้หวันเป็นงานคอมพิวเตอร์ยักษ์ใหญ่เลยนะครับเราไปทุกปีเราไปที่ไต้หวันซึ่งเป็นบ้านเกิดของ HTC นะฮะ
อืม
HTC เนี่ยมีช็อปมีร้านขายแล้วก็มีโทรศัพท์รุ่นใหม่ๆนะครับขายอยู่ทุกปีเพียงแต่คนไทยไม่ค่อยรู้แล้วผมก็ลงโซเชียลตลอดนะฮะถ้าย้อนกลับไปดูใน Facebook ผมเนี่ย 6-7 ปีที่แล้วเนี่ยผมก็บอกว่านี่ไงมาไต้หวันผมมาเดินตึกซิมเทรนเนี่ยที่เป็นเหมือนแบบไอทีมอบ้านเราเลยนะฮะตึกซิมเทรนเนี่ยนี่มีช็อป
ค่ะ
HTC ผมยังพาไปดูสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ๆในปีนั้นเนี่ยของ HTC อยู่เลย
ก็อย่างที่บอกไปแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นกลยุทธ์ค่ะแนวทางนะคะการตลาดค่ะรวมถึงนะคะเป้าหมายของเราที่จะเติบโตกันไปวันนี้นะคะมั่นใจได้อย่างแน่นอนว่าผู้บริโภคก็รวมถึง distributor ของเราค่ะนะคะที่เป็นผู้ขายได้กำไรอย่างแน่นอนนะคะพร้อมนะคะคุ้มนะคะ กล้องกลางค่ะ